วันนี้เราจะมาสัมผัสกับอากาศหนาวที่ภาคเหนือ เราจะไปกางเต็นท์ที่ดอยอินทนนท์1คืน แล้วไปต่อที่บารุโคอีก1คืน และเช้ายิงยาวกลับบ้าน เป็นทริป 3 วัน 2 คืนที่เชียงใหม่ อำเภอจอมทองกับอำเภอแม่แจ่มนะคะ เราออกเดินทางจากนครสวรรค์ตอนตี 3น็อตชิวบังลมเราหลุดเราเลยต้องถอดชิวบังลมออกแล้วเดินทางกันต่อนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เราขับรถผ่านดอยอินทนนท์แล้วออกแม่แจ่มจะไปดูทุ่งบัวตองแม่อูคอ แล้วก็เลยออกแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ เรามาเส้นทางกำแพงตากเข้าเส้นทาง 106 แล้วก็เข้าอำเภอจอมทอง บรรยากาศในการขับขี่ที่นี่อากาศหนาวเย็นมากๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสะพานข้ามแม่น้ำปิงข้ามอำเภอจอมทองกันแล้วนะคะ เราตั้งใจจะมาแวะเที่ยวน้ำตกแม่ยะ ตั้งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่ใครๆหลายคนทราบดีอยู่ว่าที่นี่สวยงามมากๆนะคะ ซึ่งเคยได้รับจัดอันดับเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของประเทศไทยอีกด้วย ก่อนที่ได้รับการค้นพบของน้ำตกทีลอซูของจังหวัดตากที่นี่ เป็นน้ำตกผาสูง ไหลลงมาราวๆ 30 ชั้น สูงกว่า 260 เมตรนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงน้ำตกแม่ยะกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะจอดรถแล้วเดินไปอีก 600 เมตร ไปชมบรรยากาศน้ำตกกันนะคะ วันนี้เรามาเห็นกับตาแล้วนะน้ำตกแม่ยะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สวย สวยมากๆนะคะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สูงด้วยนะคะ หลังจากเราชมบรรยากาศน้ำตกแม่ยะกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นดอยอินทนนท์กันต่อ เราชอบการเดินทาง ชอบชมบรรยากาศ ชอบดูวิถีชีวิต แต่ละภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนถึงขึ้นดอยอินทนนท์กันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นดอยอินทนนท์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันก่อน ก็บอกว่าวันนี้เราไม่ต้องเสียค่าบริการแล้ว เพราะว่าเราไปเสียตรงที่เราไปดูน้ำตกแม่ยะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ บรรยากาศในการขับขี่ขึ้นดอยอินทนนท์ก็เป็นทางขึ้นเขาหนาวเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกวชิรธาร เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ บรรยากาศชมน้ำตกวชิรธารเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และสวยงาม เขาอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ความสูงถึง 80 เมตร น้ำไหลแรงตลอดปี เกิดละอองฟุ้งน้ำกระจายนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ละอองน้ำก็จะฟุ้งใส่ตัวเรานะ ตอนนี้เราไปชมน้ำตกวชิรธาร หลังจากเราชมน้ำตกวชิรธารกันเสร็จเรียบร้อย เราจะไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกสิริธารเขาบอกว่าเป็นน้ำตก2ชั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เราจะจอดรถแล้วก็เดินลงไปกันนะคะ น้ำตกสิริธารเป็นน้ำตกไหลหลั่นลงมาเป็น2ชั้น ต่อกันอย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ด้านบนแล้วนะคะ แต่เราไปติดต่อที่กางเต็นท์ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ลานดงสนนะคะ ตรงนี้เป็นจุดลานกางเต็นท์เรียกว่าลานดงสน เป็นของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ บรรยากาศที่นี่หนาวมากๆนะคะ นอนแทบไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกสิริภูมิเป็นน้ำตกที่ไหลจากหน้าผาสูงนะคะ ทางเข้าที่จะไปชมน้ำตกจะอยู่ในโครงการหลวงดอยอินทนนท์วันนี้เรามากางเต็นท์ที่ลานดงสนเราจะเห็นวิวน้ำตกสิริภูมินะคะเพราะวันนี้เราไปเที่ยวไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราจะเก็บของ แล้วก็ไปเที่ยวบนดอยอินทนนท์แล้วก็ลงเข้าแม่แจ่มเลย เราจะไปเที่ยวกันต่อที่บาลูโขนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิ่วแม่ปานนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่กิ่วแม่ปาน เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะฮะ ดูนะฮะ คนก็เยอะ หมอกก็เยอะ อากาศก็เย็นนะฮะ เราจะไปกันต่อบนยอดดอยนะฮะ วันนี้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ หมอกเยอะมาก หนาวมาก ควันออกปากเลย เราไปดูทะเลหมอกนะฮะ สวยมาก ตอนนี้เรายังอยู่บนยอดดอยอินทนนท์อยู่นะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงกิ่วแม่ปานมันไม่เห็นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่สูงสุดแดนสยามบนดอยอินทนนท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติมากมายนะคะ ประวัติของดอยอินทนนท์นะคะ เดินเส้นทางธรรมชาติ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ก็บอกระยะทาง 350 เมตร เดี๋ยวเราไปชมทะเลหมอกบนยอดดอยอินทนนท์กันนะคะ ชน หลังจากเราลงมาจากบนยอดดอยอินทนนท์เราจะมาแวะกิ่วแม่ปานกันต่อ เราจะไปชมประดิษฐานพระเจดีย์สองพระองค์นะคะ เป็นพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 9 และพระพันปีหลวง เป็นสถานที่ที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอลากันไปก่อนนะตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่บาลูโขนะคะ
หมอกลงตลอดเลย สวย